สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์กล้องนะครับ ก็คือปกติผมใช้ GoPro อะครับ แล้วก็ผมเลยสั่งเป็นอุปกรณ์เสริมมาครับ เป็นช่วยบันทึกเสียงเวลาพูดนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เป็นของ Sena นะครับ Sena Bluetooth Audio Pack for GoPro นะครับ อันนี้เป็นแพ็คสำหรับจะมี 2 แบบก็คือจะมีแค่ตัวนี้กับ จะมีอันนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็แต่ผมสั่งแบบพร้อม housing มาด้วย โอเค เรามาดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ผมซื้อจากร้านนี่นะฮะ BT Bike Shop นะฮะ Sena Thailand นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอโฟกัสกันSena Thailand นะครับ คือปกติไม่มีขายนะครับ ต้องสั่งเข้ามานะครับ อันนี้ผมสั่งต่างหาก โอเค มาเริ่มเลยครับ โอเค กล่องนะครับ ด้านหลัง คุณสมบัตินะครับ ก็คือ บลูทูธ 3.0 นะครับ อัดเสียงได้ Ultra HD ใส่ Housing กันน้ำลึกได้ 40 เมตรนะครับ แล้วก็อะไรก็ว่าไป ไอเวอร์ โอเค ข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวแรกครับ คือ Housing นะครับ เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน อ๋อ มีคู่มือด้วย อย่างแรกนะครับ ก็จะมี housing นะครับ เป็น housing กันน้ำนะฮะ กันตามสเปคก็บอกว่ากันน้ำลึกได้ 40 เมตรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เวลาแกะก็คือ นี่นะครับ ฝาหลังจะมี 2 แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อุปกรณ์ที่ให้มาก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นไขควงนะครับ ไว้ต่อกับไว้ไขเวลาต่อ housing นะครับ แล้วก็มีฝาหลังอีกแบบนึง อันนี้คือกันน้ำ 100% นะฮะ แบบนี้จะกันน้ำไม่ได้นะฮะ ก็คือจะมี แต่มันสะดวกสำหรับเวลากดปุ่มนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัว เดี๋ยวขอแกะก่อน อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณบลูทูธนะฮะ ก็คือมันจะมาในกรอบเฟรมนะฮะ คือสามารถแกะได้นะครับ แกะมาดู จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไว้สำหรับต่อกล้อง GoPro ได้ โอเค แล้วก็เป็นตัวเฟรมมันฮะ เขาจะเว้าตรงนี้ฮะ เพื่อว่ามันจะมีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ นี่คืออุปกรณ์เสริมนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวให้กล้องกับตัวส่งสัญญาณเนี่ยสามารถเชื่อมกันได้นะฮะ เวลาต่อก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกล้อง GoPro เลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันที่ตอนประกอบกับ GoPro นะครับก็คือวันนี้ผมจะยกตัวอย่าง กรณีใส่เป็นเฟรมแล้วกันเนาะ โอเคครับคือขั้นแรกครับอันนี้คือกล้อง GoPro นะครับอันนี้ผมใช้ GoPro Hero 4 นะครับตัว Silver ข้างหลังจะมีจอนะฮะ โอเควิธีเชื่อมต่อคือ จะมีเราจะเชื่อมต่อตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือเวลาต่อก็คือมันจะมีตัวเกี่ยวตรงนี้ครับไว้เกี่ยวกับตรงนี้ของ GoPro เกี่ยวไปก่อน ครับลักษณะคือแล้วอีกด้านหนึ่งนะฮะมันจะมีช่องสล็อตครับไว้ใส่อันนี้คือถ้าหากว่าใครใช้GoPro ตัว Black ครับตัวที่ไม่มีจอครับคือไว้สำหรับใส่พวก จอ LCD นะครับเสียบไปเลย ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวขอโฟกัสก่อน จะสังเกตว่า ด้านนี้นะฮะปกติจะมีฝามันนะครับก็คือก่อนเราจะติดเนี่ยเราต้องแกะฝานี้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะติดตัวนี้ได้อุปกรณ์ต่อไปคือตัวนี้ครับ เวลาติดครับให้สังเกตนะครับมันจะมี ตัวลูกศรเนี่ยให้ลูกศรอยู่ให้ลูกศรนะครับอยู่ด้านนี้นะฮะ สังเกตว่าจะมีลูกศร2อัน แล้วก็จะมีช่องอันนี้ครับเป็นช่อง USB นะครับต่อเข้าไปเลย ดังเห็นไหม ดัง เรียบร้อย ทีนี้นะครับ ตัว Bluetooth กับตัวกล้องก็จะสามารถเชื่อมสัญญาณเขาเรียกว่าสามารถสอดต่อได้แล้วอันนี้คือเราจะต่อกับ เวลาต่อกับเฟรมก็คือต่อกับตัวเฟรมนะครับก็คือลักษณะคือก็แหวก ใช้ <laughs> คำว่าแหวกเลยเนี่ยครับก็ใส่เข้าไป มันจะใส่ยากนิดนึงนะฮะมันต้องแหวกเยอะๆเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ก็แล้วก็เราก็เอาไขควงใส่กับตัว housing ตัวฐานมันได้แต่ว่าแบบนี้จะกันน้ำไม่ได้นะฮะ ถ้าจะกันน้ำได้คือต้องใส่กับ housing ตัวนี้นะครับถึงจะกันน้ำได้โอเค แล้วต่อไปเราจะมาเริ่มที่การเชื่อมต่อกับ บลูทูธนะครับ โอเคครับก็ผ่านกันไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาวิธีต่อนะครับ ต่อกับหูฟังนะครับก็คือเราจะเปิดสอนการเปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องก็จะมีง่ายๆครับแค่กดนี่ครับ จะมี on กับ off นะครับ กด off เปิดเครื่องกด on ครับ สังเกตจะมีไฟขึ้นนะครับ การกระพริบของไฟสีแดงนะครับกระพริบ1ครั้งเท่ากับแบตเป็นสถานะแบตเตอรี่นะครับแบตกับไฟแดงกระพริบ4ครั้งเท่ากับว่าแบตอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 75% นะครับ โอเควิธีเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับก็คือให้กด pairing ค้างไว้ครับ กดค้างครับนี่ครับจะสังเกตว่าจะเป็น ไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวบลูทูธครับ ผมมีบลูทูธตัว Sena นะครับ 20S นะครับซื้อจากร้านเดียวกันวิธีเปิดก็คือเปิดเครื่องครับ เนี่ยครับมันเชื่อมสัญญาณอยู่นะฮะ รอสักครู่ ถ้ากรณีเปิดบลูทูธก็คือเรากดสัญญาณด้วย กดค้างนะครับให้สัญญาณมันเชื่อมหากัน เชื่อมหากันนะครับอันนี้มันกำลังจะซิงก์กันนะครับ นี่ครับมันซิงก์กันแล้วครับถ้าสังเกตว่าถ้ามันซิงก์ถ้าหากว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยตะกี้ จากตะกี้ที่สังเกตนะครับคือไฟตรงเนี้ยไฟตัวนี้จะเป็นสีแดงก่อนแล้วจากนั้นมันจะกระพริบ2ครั้งแล้วให้มาดูที่ตัวบลูทูธครับมันจะกระพริบ2ครั้งเช่นกัน ก็คือมันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูวิธีการที่มันต่อกับ หูฟังไอ้ตัวหูฟังนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับจากตะกี้เราทำการเชื่อมต่อตัว บลูทูธกับตัวกล้องแล้วนะครับอันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันเชื่อมต่อวิธีการใช้งานนะครับว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงถ้ากรณีจะใช้งานแล้วนะครับโอเคครับขั้นแรกนะครับเราเปิด ตัว บลูทูธที่หมวกก่อนนะครับ จะได้ยินเสียงว่าฮัลโหล นี่คือบลูทูธเปิดแล้วครับครับตอนนี้คือสถานะ standby นะครับของตัวบลูทูธนะครับ จากนั้นครับเราก็มาเปิดเครื่องนี้ครับคือจากการที่ผมทดลองแล้วเนี่ยคือวิธีนี้มันจะเชื่อมต่อได้ค่อนข้างชัวร์นะฮะเราไม่ต้องมากดอะไรเพิ่มแล้ว เราเปิดเครื่องที่หมวกกันน็อกที่ตัว กล้องเลยครับกดปึ๊บ ไฟขึ้นนะครับ รอสักครู่นะฮะ นี่แหละครับมันจะเชื่อมต่อนี่ครับนี่คือมันเชื่อมต่อแล้วนะครับก็คือไม่รอสักครู่นะครับมันจะเสียงตึ๊ดหนึ่งแล้วก็ขึ้นมันแล้วมันจะพูดแบบ Bluetooth Audio Packet อันนี้ครับคือเท่ากับว่ามันต่อกันเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถไปใช้งานได้วิธีใช้ต่อไปก็คือแค่ว่าเราเปิดกล้องครับ พอเปิดกล้องปุ๊บพอเราถ่ายวิดีโอต่อจากนี้ไปเนี่ย เสียงพูดเสียงอะไรก็จะเข้าก็จะบันทึกมาในนี้เลยครับ เนี่ยครับคือวิธีการใช้งานเบื้องต้นครับส่วนวิธีแล้วก็มันจะมี2อย่างครับก็คือมีคำว่า mic เนี่ยครับ mic หรือ on ก็คือไมค์อะครับ ก็คือจะมี on กับ off นะครับ on ก็คือ เปิดไมค์ที่ตัวเนี่ยครับมันจะมีไมค์อยู่สองข้าง เปิดไมค์เพื่ออะไรเพื่อที่ว่า มันจะสามารถรับเสียงจากภายนอกได้ แต่ถ้าเราปิดเนี่ย ปิดก็คือมันจะปิด มันจะเสียงรอบข้างมันจะรับเข้ามาได้น้อยลง แต่ ว่าเสียงพูดจากในไมค์ตรงที่หมวกเนี่ยครับมันจะชัดขึ้น ซึ่งเหมาะสำหรับการบันทึกเวลาพูดนะครับ ซึ่งการทดสอบเป็นยังไงก็เชิญชมได้ในทดสอบอันต่อไปเลยครับ